รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย m i X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต ทกส The Way We Are ถ้าคุณได้สัมผัส คุณจะรักทกส สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊กอนุมาเกษตรพืชผลนะคะรายการที่พร้อมรับฟังทุกร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็อยู่เคียงข้างกันนะคะเพื่อที่จะหาทางออกของปัญหานั้นๆนะคะประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ค่ะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องของเสียงของคนทำงานค่ะเสียงของเรามีค่าอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของคนทำงานที่อยู่ในสังกัดของประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนนะคะทุกวันนี้พวกเรารู้ไหมคะว่าเขามีในเรื่องของการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมและบอร์ดประกันสังคมตรงนี้นะคะเป็นผู้ที่กำกับดูแลงบประมาณ 2.9 ล้านล้านบาทเป็นงบประมาณมหาศาลเหมือนกันนะฮะซึ่งหลายๆคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้นะฮะก็มีประเด็นที่สงสัยนั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการบอร์ดที่กำลังจะครบวาระนะฮะเพราะว่าคณะกรรมการบอร์ดตรงนี้ล่ะค่ะที่จะเข้ามาดูแลนะฮะสิทธิของผู้ประกันตนเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะฮะกับผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้แล้วก็พร้อมที่จะมาให้ข้อมูลกับพวกเรานะฮะท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมค่ะก็คือท่านมาลาการันห่อประทุมนะฮะสวัสดีค่ะท่านรองโฆษกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ ท่านผู้ชมที่ชมรายการเรารู้จักประกันสังคมนะฮะโดยส่วนมากแต่คำว่าบอร์ดประกันสังคมนะฮะหรือเขาเรียกว่าคณะกรรมการประกันสังคมใช่ไหมฮะท่าน
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการประกันสังคมเนี่ย มีบทบาทหน้าที่อะไรแล้วสำคัญสำหรับผู้ประกันตนของเรายังไงคะท่านคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคณะกรรมการประกันสังคมมีความสำคัญกับกองทุนประกันสังคม แต่ทีนี้ก่อนเราจะมาทำความเข้าใจคำว่ากองทุนประกันสังคมคืออะไรก่อนนะคะ ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยค่ะมีภารกิจที่จะต้องดูแลลูกจ้างนายจ้างผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งหนึ่งในกองทุนที่เราดูแลคือกองทุนประกันสังคม
ที่มีอยู่ 2.9 ล้านล้านบาทเนี่ยนะฮะ
9 ล้านล้านบาททีนี้ต้องถามก่อนว่าพี่ปุ๊ว่าแล้วเงินมันมาจากไหนตั้ง 2.99 ล้านบาทนะคะ มาจากการที่จัดเก็บเงินสมทบ 3 ฝ่าย คือมีนายจ้าง
อ๋อ ค่ะ
ผู้ประกันตนและรัฐบาลในอัตราปัจจุบันนี้คือ 5% ของ
เงินมาจาก3ทางนี้
ถูกต้องค่ะ ก็มีการจัดเก็บทุกเดือนทุกเดือนนะคะทีนี้มาดูเสร็จพอมีการจัดเก็บแล้วประกันสังคมก็ต้องมีการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะด้วยกฎหมายประกันสังคมก็มีการกำหนดให้มีคณะกรรมการหนึ่งมาชุดหนึ่งก็คือคณะกรรมการประกันสังคมเป็นรูปแบบไตรภาคีคำว่าไตรภาคียังไงคะ3ฝ่าย
อ่าฮะ
1 ฝ่ายรัฐบาล
อ๋อ
2 ฝ่ายนายจ้าง 3 ฝ่ายผู้ประกันตน
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าฝ่ายรัฐบาล เขากำหนดในกฎหมายแล้วนะคะบอร์ดประกันสังคมเนี่ยค่ะมีทั้งหมด 21 คน
ค่ะ
นะคะมีฝ่ายละ 7 คนในฝ่ายรัฐบาล ท่านปลัดก็คือเป็นประธาน
คือโดยตำแหน่ง
ถูกตำแหน่ง 7 คนนี้เป็นโดยตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือ
โดยตำแหน่ง
7 คนนี้แน่นอนคือปลัดกระทรวงแรงงานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะมีผู้แทนกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขนะคะกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณพม.นะคะอันนี้คือแน่นอนแต่ทีนี้ในฝ่ายของนายจ้างผู้ประกันตนคุณอนุมาทราบไหมคะแล้วเขาจะเข้ามายังไงฝ่ายละ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
7 คน
แล้วจะเป็นใคร
นั่นนะคะจะต้องเป็นใครมันก็เลยเป็นที่มาของว่าถ้าท่านได้ยินก็คือกระแสเลือกตั้งบอกว่าจะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมไหมเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมไหม
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณค่ะวันนี้เราจะได้มาชี้แจงให้ชัดเจนว่าการเลือกตั้งมีจริงไหมและมีการปรับเปลี่ยน
มีไหมคะ
อันดับแรกมีแน่นอน มีแน่นอนนะคะมีแน่นอนเลยค่ะ
มีแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมมีแน่นอน
มีแน่นอนทีนี้การคำว่ามีแน่นอนนั่นหมายความว่ายังไงประกันสังคมเป็นหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ
นะคะอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎหมายบอกว่า จะต้องมีการเลือกตั้งเพราะบอร์ดประกันสังคมผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนต้องมาจากการเลือกตั้ง
อือฮึ
ค่ะโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะคะกระบวนการนี้ค่ะการจะเข้ามา ไม่ใช่ว่าเข้ามาลอยๆอันนี้ต้องใช้คำนี้นะคะขออนุญาต
อือฮึ
มันจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนนะคะท่านรัฐมนตรีท่านก็จะออกระเบียบมา1ฉบับ
ค่ะ
คือระเบียบกระทรวงแรงงานเมื่อปี 64 ในเรื่องของเกี่ยวกับการเลือกตั้งขออนุญาตใช้คำว่ากติกาในการเลือกตั้ง
อือฮึ
นะคะจะได้ชัดเจนนะคะกระบวนการพวกนี้ค่ะเขาก็ต้องมีการกำหนดว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ในการเลือกตั้งนี่น่าสนใจ
ค่ะ
นะเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วคนที่จะไปเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
มีสักเท่าไหร่กันแล้วเลือกตั้งด้วยวิธีไหนอันนี้เป็นประเด็นที่คนอยากรู้มากนะฮะท่าน
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ต้องขอบคุณค่ะว่าประเด็นนี้
รองโฆษก
ถ้าดูในระบบประกันสังคมว่านายจ้างมีเท่าไหร่
ค่ะ
มีประมาณ 500,000 รายอันนี้คือฝั่งนายจ้าง
อ๋อ ค่ะ
580,000 รายนะคะในส่วนของผู้ประกันตนถ้าทั้งระบบตอนนี้ประมาณ24ล้านคน
ค่ะ โอ
แต่24 ล้านคนนี้ภายใต้ผู้ประกันตน3ประเภท
้ ค่ะ
1มาตรา33มีประมาณ12ล้านคน
อันนี้คือนั่งทำงานตามบริษัท
นายจ้างใช่นะคะเข้ามาออฟฟิศทำงานตอกบัตรออกเข้านะคะอันนี้คือปกติส่วนผู้ประกันตนอีกมาตราคือมาตรา39ก็คือเคยอยู่ในระบบประกันสังคมแล้วเขาอาจจะเป็นอิสระสมัครใจอยู่ต่อเขาก็ส่งเงินสมทบ432บาท
นะ มีนายจ้างเรียบร้อย ค่ะ เคยเป็นเคยทำงานประจำอยู่ตามบริษัทแล้วก็มาส่งเอง
ใช่เคยเป็นนะ อันนี้มีประมาณ 1.6 ล้านคน
ค่ะ
นะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือมาตรา40ที่เราเคยได้ยินก็คือแรงงานอิสระ อันนี้
อ๋อที่บอกว่าเป็นแม่ค้าเป็นพี่วิน
ใช่เป็นพี่วินพี่แท็กซี่เนี่ยนะคะ
รับจ้างทั่วไปช่างทำผมอะไรได้หมด
ก็เข้ามาสมัครนะคะเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ก็อยู่ในระบบประกันสังคมประมาณ10กว่าล้านคน
ค่ะ
รวมแล้วภาพรวมก็ประมาณ24ล้านคนค่ะ
อ๋อ หมายถึง24ล้านคนนี้จะได้ไปเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมหมดไหมฮะ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้อาจจะต้องมาชี้แจงให้ทราบว่า24ล้านคนมีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนไหม
โอ้ดีเลยท่านผู้ชมตั้งใจฟังเลยนะฮะ24
ค่ะ ค่ะ
ล้านคนมีสิทธิ์เลือกตั้งประกันสังคมเท่าไหร่และอยากรู้มากใครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งบ้างท่านรอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ทีนี้ประเด็นก่อนที่จะบอกว่าใครมีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
เรามาดูกระบวนการการเลือกตั้งก่อน
อือฮึ
ค่ะไม่ใช่ว่าพอต้องลองย้อนไปนิดหนึ่งค่ะว่าชุดแรกท่านเข้ามาปฏิบัติเมื่อ14กุมภาพันธ์ปี
ค่ะ
67ท่านอยู่ในวาระ2ปี เพราะฉะนั้น14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เมื่อปี
ครบวาระ
67ประมาณกุมภาพันธ์69นะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอกุมภาพันธ์69ปุ๊บเนี่ยคนที่จะมาดำเนินการเลือกตั้งจะมีกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งชุดคือคณะกรรมการการเลือกตั้งของบอร์ดประกันสังคม
มาจากไหนคะคณะกรรมการการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยค่ะ
กรรมการการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยเป็นการกำหนดในระเบียบกติกาของการเลือกตั้งถ้านึกถึงระเบียบถ้านึกถึงการเลือกตั้งในระดับประเทศ
ค่ะ
ท่านนึกถึงอะไรคะกกต.ที่กำลังดำเนินการ
ถูกต้องแต่กกต.ไม่ได้มากำกับดูแลการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะฮะ
ไม่คนละส่วนกัน ของประกันสังคมถูกต้องค่ะ กกต.นี้เป็นกกต.เล็กของสำนักงานประกันสังคม มีทั้งหมด9คน
ค่ะ
9คนก็จะมีของคนของในกระทรวงแรงงานและคนนอกกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
นะคะแน่นอนค่ะหนึ่งก็ต้องเป็นท่านปลัดเป็นประธานท่านเลขาธิการแล้วก็เป็นผู้แทนของกระทรวงแรงงานก็มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมการจัดหางานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแล้วก็ตัวแทนของสำนักงานประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้แทนที่มีเป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเลือกตั้งใครรู้คะ
กกต.
ก็หนึ่งกกต.ถูกต้องค่ะถูกต้องเลยสองผู้แทนกระทรวงมหาดไทย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาก็จะมาฟอร์มทีมกัน
เข้าใจได้ ค่ะ
นะคะพอจบในเรื่องของครบวาระแล้วเขาก็จะมีการประชุมหารือกันพอประชุมหารือกันเสร็จก็จะกำหนดเขาจะมีหน้าที่ค่อนข้างหนึ่ง ประกาศให้มีการเลือกตั้ง
เหมือนกกต.ใหญ่เลย
ถูกต้องค่ะถูกต้องแต่ก็ต้องรอก่อนแล้วเรายังไม่ทราบนะคะว่าเขาจะเลือกตั้งกันวันไหน
ค่ะ อือฮึ
ค่ะประกาศให้มีการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็พอมีการประกาศก็จะต้องมีการประกาศ กำหนดในเรื่องของวิธีการที่จะเข้ามาผู้มีสิทธิ์เข้ามาในการเลือกตั้งนี่แหละค่ะจุดที่คุณอรอุมาบอก
คุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเอง
ถูกต้องถูกต้องค่ะ เขาก็จะบอกว่าเอาแล้วนะสมมตินะคะว่าประกาศให้มีการเลือกตั้งลงคะแนนมิถุนา
ค่ะ
69ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มบอกแล้วว่าให้ทุกคนในระบบประกันสังคมเข้ามาลงทะเบียนในระบบประกันสังคมอาจจะเป็นช่องเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้ว่าเขามาแสดงเจตจำนงว่า
อือฮึ ค่ะค่ะ ค่ะ เขาประสงค์จะ
อยากมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งนะคะ
เลือกตั้ง ค่ะ
ทีนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าหลักการคือ นายจ้างก็มีสิทธิ์เลือกเฉพาะนายจ้าง
อ๋อผู้ประกันตนก็เลือกเฉพาะผู้ประกันตนอ๋อ
ผู้ประกันตนก็จะ ผู้ประกันตนนะคะทีนี้พอกรรมการการเลือกตั้งของสำนักงานประกันสังคมประกาศ
ค่ะ
กำหนดวันเลือกตั้งแล้วเอาละทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนเลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ฮะ
ในช่วงระยะเวลาช่วงนี้ถึงช่วงนี้อาจจะ1เดือน15เดือน15วันหรือ7วันก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมาลงเสร็จปุ๊บ คำถามว่าแล้วมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือยัง
ก็ต้องประกาศสิทธินะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ยังนะ ต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติ
เอาละพอตรวจสอบคุณสมบัติอันนี้น่าสนใจมากๆนะเพราะหลายๆคนอาจจะดูว่าเอ๊ะแล้วเราเข้าเกณฑ์เข้าข่ายไหม
ค่ะ ค่ะ
ห้ามพลาดนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาให้ท่านรองโฆษกนะฮะพูดต่อเลยว่าคุณสมบัติที่ว่าคืออะไรสักครู่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สนับสนุนโดย m i X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต น้ำนมถั่วเหลืองตราโอไฮโอคัดจากถั่วเหลือง 100%
New Isuzu D-Max Space Cab แรงแต่ประหยัดสุดๆ ไปกับเครื่องยนต์ 2.2 DDI Max Force ใส่สุดกับงาน เต็มที่กับชีวิต New Isuzu D-Max Space Cab The one and only หนึ่งเดียวเท่านั้น
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เปิดรับข้อเสนอโครงการหรือกิจกรรมประจำปี 2569 วงเงินงบประมาณ 300 ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคม 2568 ภายในเวลา 16:30 น.ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.thaimediafund.or.th และ Facebook กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 273 0116-8
Isuzu Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจพิเศษสุดแห่งปี เป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ลุ้นบัตรน้ำมันฟรี มูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท สแกนรับเลยส่วนลด 5,000 บาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu รับสิทธิ์ลดเพิ่ม วันนี้ถึง 30 ธันวาคมนี้เท่านั้น
สนามเป้าบรรเทาทุกข์ผนึกกำลังเครือข่ายให้การช่วยเหลือรวมสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกับออนอุมาเกษตรพืชผลทางททบ 5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เปิดรับข้อเสนอโครงการหรือกิจกรรมประจำปี 2569 วงเงินงบประมาณ 300 ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคม 2568 ภายในเวลา 16:30 น.ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.thaimediafund.or.th และ Facebook กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 273 0116-8
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไปคุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ m i X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
เมื่อเร็วๆนี้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กพร.จัดพิธีมอบรางวัลเหมืองแร่สีเขียวประจำปี 2568 Green Mining Award 2025 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 เชิดชูสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์การประเมินตามมาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวภายใต้แนวคิด Great Mine to Green Mine เสริมแกร่งอุตสาหกรรมเหมืองแร่ไทยให้เติบโตคู่ชุมชนอย่างยั่งยืนในปี 2568 มีสถานประกอบการเหมืองแร่และอุตสาหกรรมพื้นฐานที่ผ่านเกณฑ์และได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้น 308 ราย
นะครับวันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการนะฮะที่มารับรางวัลเหมืองแร่สีเขียวนะครับ เหมืองแร่สีเขียวเนี่ยรางวัลนี้ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ สำคัญนะครับผู้ประกอบการหลายรายนะครับที่รักษามาตรฐานได้แล้วก็ผู้ประกอบการรายใหม่ก็มาได้รับรางวัลอันนี้ต้องขอชื่นชม นะครับสิ่งที่สำคัญ คือการเหมืองแร่สีเขียวเนี่ยต้องมีการฟื้นฟูนะครับการฟื้นฟูให้กลับมาคงสภาพ ขายเดิมอาจจะไม่ 100% ก็แต่ต้องขายคลึง
เป็นเจ้าของ m ิ X The Next Peak พิเศษแทนคำขอบคุณ Max Force Big Thanks ขอบคุณจากใจ ลุ้นรับบัตรน้ำมันมูลค่ารวมกว่า 38 ล้านบาท พิเศษลูกค้าเก่า Isuzu มีสิทธิ์รับส่วนลดเพิ่มเติม 25 ตุลาคม ถึง 30 ธันวาคมนี้
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เปิดรับข้อเสนอโครงการหรือกิจกรรมประจำปี 2569 วงเงินงบประมาณ 300 ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคม 2568 ภายในเวลา 16:30 น.ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.thaimediafund.or.th และ Facebook กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 273 0116-8
สนับสนุนโดย m i X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต ธกส The Way We Are ถ้าคุณได้สัมผัส คุณจะรักธกส ท่านผู้ชมครับเราสนทนากันอย่างเข้มข้นนะฮะงบประมาณ 2.9 ล้านล้านบาทที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมแล้วก็แน่นอนนะฮะคนที่จะเข้ามากำกับดูแลก็คือบอร์ดประกันสังคมเมื่อสักครู่นี้นะฮะท่านรองโฆษกได้บอกแล้วว่าต้องมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งนะฮะคุณสมบัติที่ว่าเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ นายจ้างและผู้ประกันตน
ค่ะ
ถ้าจะเข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกตั้งครั้งนี้หนึ่งแน่นอนค่ะท่านจะต้อง ขึ้นทะเบียนประกันสังคม มาแล้วอย่างน้อย6เดือนก่อนประกาศมีการเลือกตั้ง
ค่ะ อันนี้คือนายจ้าง
นายจ้างทั้งนายจ้างและผู้ประกันตนเลยค่ะทั้งสองฝ่ายเลยค่ะแสดงว่า
อ๋อ ค่ะ
เจตจำนงนี้ก็คือต้องมีส่วนร่วมในระบบประกันสังคมต้องขึ้นทะเบียนมา6เดือนอย่างน้อย6เดือน
180 วัน
ค่ะเสร็จแล้ว
ค่ะ
พอขึ้นทะเบียนประกันสังคมเสร็จก็จะต้องมีการนำส่งเงินสมทบ อย่างน้อย3เดือนนี่ 2เงื่อนไขนะคะ
อ๋อถ้าสมมุติว่าขึ้นทะเบียนครบ6เดือนแต่ส่งไม่ครบ3เดือนค่ะส่งบ้างอันนี้ก็ไม่เข้าเกณฑ์เหรอคะท่าน
ค่ะ 1 ค่ะ ก็ไม่เข้าเกณฑ์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า
อ๋อค่ะ
เงื่อนไข2เงื่อนไขนี้สำคัญในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
อย่างปุ๊กเป็นผู้ประกันตนใหม่เนี่ยปุ๊กเอาละ6เดือนละนะฮะสมัครมาเป็นผู้ประกันตนแต่ส่งยังไม่ครบ3เดือน
ค่ะ ค่ะ
จากวันนี้ไปจนก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเราก็น่าจะส่งทันนะท่านนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ธันวามกรากุมภา ก็มีสิทธิ์เลือกตั้งนะถ้าเราตั้งใจแบบ
ถูกต้องค่ะ
ส่งให้ตรง
ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยใดๆแสดงว่าทุกท่านจะต้องมีหน้าที่ส่งให้ครบ6เดือนถ้าท่านอยู่ในระบบประกันสังคม
ได้
ถูกไหมคะโดยหลักการนะคะ
ถ้าอยากเลือกตั้งนะต้องส่งให้ครบนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะก็แสดงว่าเมื่อประกาศบอกให้ต้องไปลงทะเบียนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งในการลงทะเบียนเขาก็จะบอกเลยว่าเราจะลงทะเบียนไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ที่พื้นที่ไหน
ค่ะ
นะคะพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็จะมีการประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้ง
ค่ะ
ทีนี้ในฝั่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วถ้าถึงวันที่เมื่อกี้นำเรียนบอกว่าอาจจะมีการประกาศกำหนดในเรื่องของมิถุนา
ค่ะค่ะ
69ก็รอในเรื่องของการลงทะเบียนแต่ทีนี้ในฝั่งต่อไปเรามีฝั่งคนลงคะแนนแล้ว
ค่ะ
แต่เรายังไม่มีฝั่งผู้สมัครรับเลือกตั้งเลย ทำไมคะถูกต้องไหมคะ
ใครล่ะใครมีสิทธิ์มาลงสมัคร
ค่ะ
รับเลือกตั้ง
มันก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกว่า 1. การที่นำมาเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมผ่านการเลือกตั้งนั้นจะต้องมีการสมัครรับเลือกตั้งซึ่งกระบวนการสมัครรับเลือกตั้งนี้จะต้องผ่านกระบวนการลงทะเบียนใช้สิทธิ์มาก่อน นั่นแสดงว่าคุณจะต้องอยู่ในระบบประกันสังคม6เดือนมาแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าสมัครรับเลือกตั้งจะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าจะต้องเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจเห็นความสำคัญในระบบประกันสังคมการนำส่งเงินสมทบจะต้อง36เดือนติดต่อกัน
3 ปี
ใช่ค่ะก่อนสมัครรับเลือกตั้งค่ะ
อ๋อ นั่นเป็นเพราะว่าอะไรคะ
คือเจตนาของอย่างที่เรียนค่ะว่า คณะกรรมการประกันสังคมมี3ฝ่ายเพราะฉะนั้นรัฐจะต้องดูในเรื่องของนโยบายอยู่แล้วแต่ถ้าผู้แทนนายจ้างและผู้ประกันตนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมและจะต้องกำหนดทิศทางนโยบายแล้วกลุ่มนี้จะต้องเป็นคนที่เห็นความสำคัญของระบบประกันสังคมมีความรู้ความเข้าใจในระบบประกันสังคมสามารถที่จะเสนอแนะนำแนวทางปรับปรุงแก้ไขสิทธิประโยชน์หรือนโยบายในการบริหารจัดการกองทุนได้
ค่ะ อืม อ๋อนี่เป็นที่มาทำไมถึงต้อง36เดือนนะถึงจะมีสิทธิ์มาลงสมัครเป็นตัวแทนฝ่ายนายจ้างตัวแทนฝ่ายลูกจ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะดิฉันครบหรือยังนะอ๋อ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะนอกเหนือจากไปลงสมัครเป็นผู้แทนตรงนี้แล้วยังมีกฎเกณฑ์อย่างอื่นอีกไหมฮะ
ค่ะก่อนไปกฎเกณฑ์อื่นนะคะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า เราได้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วคุณปุ๊มีเป็นผู้สมมติคุณปุ๊เป็นผู้ประกันตน 1พอไปลงทะเบียนครบแล้วเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง2คุณปุ๊สามารถที่จะมาสมัครรับเลือกตั้งได้
ค่ะ อือฮึ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการสมัครรับเลือกตั้งของเรา1ไม่มีค่าสมัคร
โอ้ดีมาก
ค่ะไม่มีค่าสมัครเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนว่ามาสมัครเถอะค่ะแต่การเชิญชวนครั้งนี้เราขอเชิญชวนในลักษณะว่า ให้ความสนใจกับการมาสมัคร2อยากจะให้ท่านกลับไปตรวจสอบการนำส่งเงินสมทบของท่านเพราะบางครั้งอาจจะมีเหตุปัจจัยใดๆเราก็ไม่ทราบในเรื่องของการประกอบกิจการหรือการนำส่งของผู้ประกันตนมาตรา33มาตรา40ไปดูนะคะว่าครบหรือยังตามเงื่อนไข
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ นะคะพอสมัครเรียบร้อยแล้วประกันสังคมก็จะทำคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะทำบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
และบัญชีผู้สมัครรับเลือกตั้ง
แล้ววิธีการเลือกตั้งทำยังไงครับเหมือนกับเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งสสไหมฮะเข้าคูหากาเบอร์ที่ท่านชอบอย่างนั้นไหมฮะ
ค่ะ ออกแนวนั้นเลยค่ะ
ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมเห็นมีข่าวลือมาว่าเอ๊ะเขาจะปรับระบบการเลือกตั้งไหมฮะท่านรองโฆษกท่านมาลากาลัน
ค่ะ จริงๆนะคะในกฎระเบียบของเราเนี่ยมีแนวทางการเลือกตั้งโดยหลักการคือเลือกตั้งโดยตรงและลับคำว่าโดยตรงและลับก็นั่นหมายความว่าเข้าคูหา
ค่ะ
นะคะอันนี้โดยตรงและลับนะคะแล้ววิธีการเลือกตั้งจะมี2แบบคือเป็นแบบบัตรเลือกตั้ง
อือหือ
หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
ด้วยเหตุปัจจัยในเรื่องของการพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง
ค่ะ
ขณะนี้คาดว่าจะต้องมีการเลือกตั้งแบบเข้าคูหาแล้วใช้บัตรเลือกตั้งแต่ทีนี้ในระบบประกันสังคมค่ะจำนวนคนสมัครค่อนข้างเยอะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเขตเลือกตั้งของเราใช้คำว่าประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง
อ๋อ
ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเพราะฉะนั้นทั่วประเทศเลือกกันบัญชีเดียวแบบสุดท้าย
ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยพอเลือกแล้วก็จะเรียงลำดับกันมา 1-7 ก็คือนำเสนอเข้าเป็นผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้ประกันตน
ค่ะ
นะคะก็ต้องย้อนกลับมาว่า
โอ้โหงี้ถ้าเกิดผู้สมัครเป็นตัวแทนฝ่ายนายจ้างลูกจ้างเยอะๆนี่
ค่ะ
เบอร์
นี่คือประเด็นไงคะนี่คือประเด็นว่าเราก็ไม่สามารถที่จะใส่เบอร์ไปได้เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนว่าบัตรเลือกตั้งก็จะมี7ช่อง
เบอร์น่าจะเยอะไหมคะ อ๋อ อืมอืม ค่ะ
ให้คุณปุ๊เข้าไปจดจำหมายเลข ถ้าคุณปุ๊ไปถูกใจ300 800 1,000 แล้วเข้าไปจำไม่ได้อันนี้คือประเด็นที่คนก็เรียกร้องเหมือนกัน
แล้วเตรียมแก้ยังไงอะเตรียมแก้ยังไง
ก็เตรียมแก้นะคะเขาก็มีคนเรียกร้องเหมือนกันว่ามันจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรือจะทำให้คนอาจจะเกิดทุจริตจดอะไรเข้าไปได้
อ่าถูก
เราก็เลยมีการปรับปรุง อยู่ระหว่างการปรับปรุงแนวคิดว่าจากการที่รับฟังความคิดเห็นแล้วว่าเลือกคนเดียว1สิทธิ์1เสียงดีไหม
อ๋อแต่ว่าอันนี้ยังไม่ฟันธงนะอันนี้ยังไม่ฟันธง
ยังค่ะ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 ยังไม่ฟันธง
เราก็เสนอแล้วมีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกันตนไหมล่ะว่าเขาอยากเลือกแบบไหนยังไง
ค่ะต้องประเด็นนี้ค่ะหลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีการกระบวนการว่าถอดบทเรียนคำว่าถอดบทเรียนหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้คือของวาระที่แล้วใช่ไหมครับท่าน
ที่ผ่านมาค่ะถอดบทเรียนว่า
อืม
ฟังจากเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมจะเป็นผู้ปฏิบัติการเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นออนไซต์เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาแสดงความคิดเห็นนะคะก็มีประเด็นนี้แหละค่ะในเรื่องของ1คน1สิทธิ์1เสียงซึ่งเดิมใช้ว่าเข้าคูหาแล้วก็จดเบอร์เข้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จำเบอร์
จำไม่ไหวค่ะ
จำไม่ไหวอันนี้คือประเด็น
จำไม่ไหว7เบอร์บางที
แต่ต้องเรียนจริงๆนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับฟังความคิดเห็นขณะนี้ก่อนนะคะพอมีการรับฟังความคิดเห็นมากขึ้นมีประเด็นปัญหาอุปสรรคมากขึ้นทางสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีการสรุปเสนอคณะกรรมการประกันสังคมชุดปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งท่านได้ก็เห็นความสำคัญของการที่จะ ดำเนินการตามระเบียบให้ถูกต้องครบถ้วนท่านก็เลยแต่งตั้งอนุกรรมการขึ้นมา1ชุด
ค่ะ
ค่ะก็มีการกระบวนการประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็จะมีการสรุปประเด็นที่จะมีการแก้ไขนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นที่เราคุยกันหนึ่งดูด้วยหนึ่งประเด็นด้วยนะคะแล้วก็ไปรับฟังความเห็นทางระบบกลางกฎหมาย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
และกระบวนการนั้นก็จะมีการดำเนินการมาสรุปอีกทีว่าประเด็นนี้ควรจะปรับปรุงแก้ไขไหมถ้าเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ประกันตนในเรื่องของการเลือกตั้งก็จะนำมาปรับปรุงหลังจากนั้นก็จะเสนอท่านรัฐมนตรีถ้าท่านเห็นชอบในหลักการก็จะเสนอเข้าในการกระบวนการปรับปรุงร่างกฎหมาย
อ๋อ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เสนอท่านรัฐมนตรีลงนาม
ค่ะค่ะโอ้เห็นภาพชัดเจน
นะคะอันนี้คือกระบวนการค่ะ
นะฮะคือยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งณตอนนี้แต่ก็ใกล้นะเพราะว่า
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์ปี 2569 ก็เป็นอันครบวาระ
ค่ะ
ของบอร์ดประกันสังคมในชุดปัจจุบันในฐานะใครที่เป็นผู้ประกันตนนะทั้งฝั่งนายจ้างทั้งฝั่งผู้ประกันตนก็จะได้เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านมาลากาลันอยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนยังไงครับเชิญเลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็ขออนุญาตฝาก ทางฝ่ายนายจ้างและผู้ประกันตนนะคะว่าการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมครั้งนี้มีความสำคัญนะคะสำคัญในเรื่องของได้ตัวแทนของท่านอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นฝั่งนายจ้างฝั่งผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 อยากให้ท่านได้ศึกษานะคะตามที่ทางประกันสังคมได้ประชาสัมพันธ์ได้แนะนำท่านนะคะแล้วก็มีการเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นนะคะถึงเวลาอยากให้ท่านมาสมัครแล้วก็มาลงคะแนนเสียงเยอะๆค่ะเพื่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหนึ่งเราจะได้ตัวแทนอย่างแท้จริงเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสิทธิประโยชน์ในการที่จะบริหารจัดการเงินกองทุน 2.9 ล้านล้านบาท
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะฮะสำหรับผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมตรงนี้นะฮะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันได้เมื่อถึงโอกาสแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมค่ะท่านมาลากาลันหอบประทุมนะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ปีหน้านะคะเราจะเจอกันทุกวันเสาร์ค่ะเวลา 16:30 น.นะคะวันนี้ทีมงานทุกคนแขกรับเชิญและกันดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ